ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านเนาะครับมื้อนี้ช่องมาวิน Channel เนาะครับ พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมอำพล Channel พอทองแลคนเดิม แล้วก็บ่าวชัยนะครับและอีกทีมงานอีกผู้หนึ่งนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาเซ่นไหว้เนาะครับ นำ อ่าของหวานอาหารคาวทั้งเหล้ายาบุหรี่เนาะครับ ดอกไม้ธูปเทียน มาเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญ จาก อ่าโดยได้รับความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ของนุ่มอามนะครับจากประเทศเบลเยียมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปหาทีมงานไปอ่าเตรียมของ อ่าเซ่นไหว้นำกันเนาะครับไปครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้ทีมงานครับเตรียมอ่า สิ่งของ อาหารหวานคาวนะครับ มาเซ่นไหว้อ่ามาบวงสรวงปู่ขุนหาญเนาะครับท่านผู้ชม ครับพอทองแลเพิ่นกำลัง เตรียมอุปกรณ์ โอ้สวัสดีครับพอทองแลไอ้หยังนี่ขึ้น
สวัสดีครับ โอ้ยขายหน้าขายตา
อันไหนนี่ <laughs> บ่ดังบอกมันแบดเบิดบอก
กาว่ามันสีดังโอ้ยอยู่บ้านนี่สงสัยปู่ขุนหาญ
เออ
คุยกันแล้วก่อน
เออเดี๋ยวไปขอไปขออนุญาต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่นไปครับคนก่อนครับ
อัน มาแล้วกันจะคนล่ะ
ไปไป ไปไหนไหนก่อนครับ
มาแล้วกันจะคน เขามาเลยเนี่ยเขาเชิญมาเลยเนี่ย
เออ มาผู้เดียวใส่หางเครื่องบ่มานะบ่
หาเดี๋ยวตามหลังมา
นี่ครับมันเป็นนักร้องเป็นนักร้องน้ำเลยเว้ยเห็นว่าไม่เว้ยเพราะนักร้องไม่ต้องทับตัว
ครับครับ ไม่ลอย
ไม่ลอยเว้ยเอาไม่ลอยเพราะต้องแลสิสิสิทนจับไว้วะสิบ่ลอยลงลงไว้น้ำไม่
จังว่านั่นต้องจับแน่ๆต้องมีวิธีการจับ
อ๋อครับครับ เออ มานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอาอุปกรณ์ก่อน
เดี๋ยวให้พอท้องแลเพิ่นเพิ่นอ่าเช็คเช็คอุปกรณ์เพิ่นก่อนนะครับเช็คอุปกรณ์เครื่องเสียงก่อน ไปเดี๋ยวไปพอกับน้องอาร์ม อำพล Channel ฟ้าวชัยอยู่ด้านในนะครับ
นักอย่างในการรับชมเผื่อได้อะไรเด็ดๆให้ฝากผู้ชมเผื่อปู่ให้งวดก่อนนี้นะก็ไป
นี่นะครับท่านผู้ชม เครื่องเซ่นไหว้
โอเคครับผมท่านผู้ชมตามนั้นครับ ฝากใจจัดการก่อนครับ
ประทัดนี้พันห้าร้อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะ
เอา
นะครับ ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นโค้งสุดท้าย โอเคเลยครับ
ครับเครื่องเซ่นไหว้จาก เอฟ ซี ของทางที่
เป็นโชคหลักรัฐบาล
นะครับ ได้ โอนเป็นปัจจัยเป็นเงินมาให้ซื้อของเซ่นไหว้นะครับ
เพราะฝั่งเดียวจะรอเกิดจากความ จากการที่มันคิดเนาะ
อ่า
นี่ยังก็ต้องบอกกับปูตรงๆเลยครับก็ต้องอ้อมค้อม
เครื่องหัวหมูนะครับ
เพราะว่าเส้นไหวปู ปูมันกินกินแล้วมันจะ
มีเป็ดมีไก่นะครับ
ขอโชคมันต่อเลย เขาต้องขอโชคมันต่อครับบอกตรงๆว่าไม่อย่างก็ต้องบอกได้ใจครับ บอกปูไปตรงๆว่าอยากได้โชคลาภจากปู
เนี่ย
หมวดของมันไม่น่าหกหกนี่ครับผมเลขทางประทัดที่รถเมื่อนี้นะ ขอให้เข้าตามได้ของวันที่หนึ่งตรงๆผู้ใดดังเปลี่ยนป่านไปทั่วประเทศ หรือทั่วโลก
อ่ะครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าจะบอกกันที่สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม ไหวเส้นไหวของปู
เอ่อ จาก เอฟ ซี ทางไหนนอนนุบาล
หลายหลายท่านเลยทุกท่านเลย
เอ่อครับรวบรวมมาเนาะ
รวบรวมมาเลยทุกท่านขออนุโมทนาบุญสาธุท่านผู้ชมด้วยทุกท่านด้วยนะ
ครับครับ
ก็ได้มาร่วมทำบุญร่วม กับที่ศาลปู่ขุนหาญวัดสังทอง คือศาลปู่ขุนหาญนะครับคุณนะก็ เฮ้ยเฮ้ยครับ
ฮะ ฮะ
เอ้า
รถ
ประทัดแต่
มาทุกตัว
อุ้ยเพิ่งเรียกโจทย์ท่านบอก
ว้ายมาแน่แล้วครับท่านผู้ชม
เอ้า ทีนี้เนี่ยตกใส่ตัวเลยนะ ตั้งยักษ์ดีได้
ประทัดตั้งทุกคนตกลงมาล่วงลงมาเลย
ตั้งมายักษ์ดีได้ท่านผู้ชม เอาละคอยว่าเลขออกหางประทัดแน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาตรงนะผมบอกเลยนะ เลขออกจากหางประทัดแน่นอน มันใจบอกยากแค่เด็ก
ล่วงลงมาแน่นอนนะฮะเนาะ
มันใจบอกยากแค่เด็ก
อืม
บอกได้ที่มันเรียน
ประทัดหนึ่งพันห้าร้อยนัด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดตามดูเลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชม
โดนไม่เห็น ทุกผู้ชมครับหล่นเห็นเห็นเลยนะครับผมนะหล่นเห็นเห็นเลย
แม่
นะครับ
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย
อ่า นะครับตั้งมาย่างดีได้แล้ว ตั้งมาย่างดีได้ท่านผู้ชม
โอ้ของข้าฟังมาย่างนี้ไว้แล้วหน่วยแล้วอีก
จริงๆไอ้ลมพัดเข้าไปน่าจะอยู่ได้ในอันนี้ครับล่วงซาลมลงมาเนาะ
เห็นตั้งอีกเนี่ย
เอา
เยอะนะ นะเรามีนะ
เดี๋ยว
นะ
พ่อเหรอ
มันใจแห้งดีมันใจแห้ง
เอาขอเชิญลูกอามเนี่ย
อืม
ลมลมเพลงนี้นะลมเพลงนี้นะ ลมลมแรงแต่แรงแต่ลมไม่ได้มาถึงข้างในนะครับท่านผู้ชมนะอ่าลมไม่ได้มาถึงข้างใน
ลงมันต้องปิวออกไปพุ่นเด้
ใช่
แม่ลมมันต้องดันเข้าไป
อันนี้อันนี้มันลดลงมาแต่แล้วลมมันดันเข้าไปมาล่ะ
แม่
อันนี้ลดลงมาอีกรู้เฮ้ยโอ้ท้องแรงเลย
โอ้ย
พอทั้งแรกเพิ่นกำลังเช็คเคียงเสียงกันเนี่ย
เอ๊ะถึงที่เดียว
เอ้า การแบบลงมาให้ต้องดันเข้าไปดิ
แม่
อันนี้อันนี้ลดลงมาได้ท่านผู้ชม ลงมาตัดเลยดิตัดลงมาเลย
ตามลมอ่ะ อืม
ออกเลขประทัดแน่นอน
อืม
จ้างหน่อยปูมันกับส่งซีกให้และล่ะ
เออ
ว่า
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เพราะว่าที่บอกว่าบอกอยู่เนี่ยน่ะ บอกว่าได้ผมได้เนื้อไหมได้เนื้อได้เลือดแล้วก็ห้องให้
อืม
แล้วก็ อ่า ผู้เฒ่าผู้ไทยผู้เฒ่าสักอย่างนี่แหละเขาบอกว่าหาศูนย์ตัวเดียวเลยดิ
อืม
หาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียวเลย
อื
มันบอกสีได้ตัวเดียวเลย
ม
ตอนนี้ก็เศร้าหายไม่ดีใจไง
อืม
ขอให้เด็กที่น้องอามฝันนี่
ประทัด
ขอตรงๆเต็มๆนะ
ฮะ บอกเป็นคน เออ อ่ะมาคนมาเข้ามาเลยท่านผู้ชมครับเข้ามาครับผมมาบอกกล่าวพร้อมๆกันครับผมครับ ไหวปูต้องยืนยืนเอาบ่
เรียนทุกปีได้จุด
ไปยังไงแกลง
โอ้ทำไม โอ้ย นะครับ
เป็นเยอะครับ
<laughs>
ไอ้ข่อยผู้นึงบอกไปเลยถ้าข่อยบ่มีเลย ถ้าข่อยบ่มี คุณบ้านเราบอก คุณบ้านโตเลยเยอะ เดี๋ยวไม่ไงผมติดครับ
อันนั้นคนได้พูดหรือเปล่า
ได้แล้ว
พ่อ
มีมาต่อแกง
โอ้ย ตัวไหนเรื่องตัวนี้นะ
พี่พี่ว่าพี่ว่านี่
ก่อนเลย
พี่ใส่โค้งนี่ว่า
ที่เป็นไงจะบอก แดง
อ๋อผมผมลงนี่ อ่าผมลงใช่ใช่ไหม
อ่าให้ตะกร้เอาตัดคุณพอดีบอก
ตั้งมุมมุมนั่นเลยไปไป
ได้ไหมบอก
น้ำกับปักหัวข้าเลย
เอา ครับ
โอ้ก็ไปน้ำกับท่านกอหัวปั๊บเลย
ต้องแลจุดใดไปน่ะ
เดี๋ยวได้แล้ว
เป็นอย่างนั้น
ลมแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เนี่ย
นะครับท่านผู้ชม โอ้ ล่มล่มแห้งครับ จุดถูกอ่ะ
เอากล่องตัวนั้นดิ
มาผู้ชม มาบอกกล่าวกันก่อน
คุณบ้านที่ถูกก็ได้
ล่มเนาะ
อ่ะใจกลับมาละ
ไป
ต่อไป
นะท่านผู้ชม บอกกล่าวไปพร้อมกันนะครับผมนะสาธุ อวิน ตั้งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันเบิ่งเบิ่งหลัง
บอกคือบัง
เอ้าบัง
แป๊บนึงนะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะบอกเก้า
สาธุเด้อผู้ขุนหาญ วันนี้ผู้ขานุ่มอามคนเดิม บ่าวใช่พอท้องแลอามพ้น Channel มาวิ Channel บ่าวเตย มื่อนี้มาไหว้ปู ของหวานอาหารของหวานของข้าว ทึ่ง แนวเปรี้ยวปากปูเนี่ยฉันว่าวิน
เรายาปาปิ้ง
เออเรายาปลาปิ้งนะปูเด้อ
ไก่ไหเราโต
มื่อนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปูคงสุดท้ายให้ เอฟ ซี และลูกหลาน มาขอโดยการจุดเลขธูป เลข หางประทัดแล้วก็เซียมซีนะปูเด้อจัดให้เพิ่นสามตัวตรงๆที่ลูกหลานฝันนี่ให้เขาตัวใดตัวหนึ่ง
ที่
ขอได้สามอย่างตัวนี้ล่ะ งวดนี้ลูกหลานมาขอของวันที่หนึ่งมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะปูเด้อจัดตรงๆเต็มๆปังๆรางวัลที่หนึ่งโหลดนะปู เนาะ
ครับ ของเส้นไหวเมื่อนี้นะที่
แมนครับผม
นุ่มอามเนี่ยมาถวายปู่ขุนหาญนี่
ครับ แมน
ถ้าปู่ขุนหาญมีบริวารที่อยู่แถวๆนี่ปู่อัญเชิญมากินกับปู่รอดให้อิ่มหนำสำราญรอด
ครับ แมน นะปูเด้อ
กินกินกินอิ่มแล้วอย่าลืมให้โชคลาภลูกหลานนำ
ครับผม
กลับไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขหางประทัดเนาะ
แมน
โอ้ลมแห้งเอาน้องอาม
ลมแห้งไปท่านผู้ชมเอาแค่นี้แหละสาธุเด้อปูเด้อครับเก็บเลย
โอ้ลมแห้งท่านผู้ชม
หวาน ไม่ไม่ไม่ยาไม่ เอาอย่าง
แม่น้อง
ยำส้มเปรี้ยวปากเลยเนาะ
อ่า ผม อัปเปอร์ ดอกเด้อปักในอยู่เด้อ
เอาวิ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เลย หลักล้านมาก เอา
โอ้โห
วันไปเลยวันไหนบ้าง วันไหนบ้าง โอ้มาเลยแต่วัน
สองโอเลย
วันเจ็ด
ฮะ ห่วย
สองโอเลย
สร้างมา
อีดี
มันก็สิสมหวังกับปู่เอ้ย
แต่เบิดเยอะ
กินไหนยิ้มน้ำสำราญนะปู่เอ้ยลูกหลานก็
น้ำกันก่อนเลย
รวมทั้ง เอฟ ซี
เฮ้ยว้าวเอาไปก่อน อัดเป็นมือกล่องไหมเนี่ย นะครับท่านผู้ชม นะครับชัดปะชัดเจนปะ มันเหมือนปะ
เอาโอเลยบอกมากับเมียเอาถ้าอีกบ่มือเลย
เอาเอามาทางนี้เอามาทางนี้ เหมือนปะ
เจ็ด
เดี๋ยวมาจุดเลขหางประทัดนะครับหนึ่งพันห้าร้อยนัดนะครับอ่าเดี๋ยวยังจะมีบางเหล็กมันรถของเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องอามหางประทัดหนึ่งพันห้าร้อยนัด
เอาไว้เลย
นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวนี้นุ่มอามกำลังเตรียมประทัดนะครับประทัด พัน
ขาวจั่วเลย
ห้าร้อยนัดนะครับท่านผู้ชม
นี่ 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 เออนี่เป็นร่างบอกเหตุบอล ปู่ขุนหาญนี่มัน หักกองประทัดหนึ่งพันห้าร้อยนัด
โอ้
ตกลงมาใส่ต่อหน้าต่อตาเลย
เต็มเลยดัง
แตก
เหมือนเราบอกว่ามูสูเอาไปรด วันนี้ปังแท้
แต่ไม่รู้นะ เป็นว่าแตก นะปะ
แม่ แตกแท้เพราะฉะนั้นเราบ่ปักบ่บ่ปักบ่ปักตกจาก
โอ้ผมว่างอย่างดีดิ
ตักนั่นหรอ
แม่ผมว่างไว้ตักอย่างดีเลย
แม่
ผมเป็นตลกเนาะ
นะครับ
ผมมาไทยก่อน
ท่าน <coughs> ผู้ชม นุ่มอามกำลังเตรียมไฟแช็กในการ
เดี๋ยว
จุดหางประทัดนะครับ
ไม่ก่อนที่ยังต้นไม้ โอ้ นั่น
เอาธูปว่าอาม เอาธูปจุดไฟ
โอ้ไฟแตกครับ
ถูกไหมเต้ยเต้ยพวกไม่ใช่
ธูปไปตั้ง
ผมว่าจะ
ธูปธูปที่มีไฟติดตีแล้วเต้ย
ไม่แตกมันมันมันตู้โพด มันบ่ร้อยมันมันมันร้อยโพด เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ กูเอาเอาไหน
เอาแจกวัดวัดเกิดหน่อย
กูเอามันบ่ร้อย
ไป
กระบัก
เฮ้ยเอา
เนี่ย
เอาแล้วเสียงเสียงบอกว่าโอเคเลยเสียงอีดังอีราคาบางหัน
อืม
เสียงเล่นปะ
ดังอย่างแห้งเลย
ดังยังไงเลย
ยังระดัง
ดัง
เสียงดัง
ดังอยู่ถึงหลังคา
แต่ว่าพวกแล้วแต่ว่าดังเป้งเลย
เรื่องหลังคาแสดงว่าเพิ่นนี่หลักคนนี้หลักผู้วางไปพวกเนาะ
หนึ่งกับสองใส่อย่างที่เราที่ไหน
เขาเจอกัน
ได้ได้ได้แล้ว
ร้อยติดตามมาเป็นต่อว่าเลย
ตอนหนาผมเลย ได้เด้อป่วย
ใช่เอาทีบ้าง ทีดูทีดู ก็เด็กถูกมาเนาะ
เนี่ย
แดงแดง
ไอ้อันนี้มาแค่มายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไป เลย
เอา
เอาวินังอะไรนี่
ได้ถ่ายน้ำกัน เบิ่งกับเปล่าแค่เลยครับชัดเจนเลย
อืม
ท่านผู้ชมศูนย์ห้า
เฮ้ย ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าบังเลยอ่ะ
ค้นหาที่อามฝันอ่ะ
เออมันบอกอีเอาบอกอีเลย
ตรงกับเลขฝันน้องอามเลย
ที่อาม
โอ้
เต็งกับเลข
มันบอกมันเถายังไม่ดีศูนย์หายดี
เลขหางประธานเลย เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้าครับท่านผู้ชม
ศูนย์ห้าเลย
ศูนย์หายดี
โอ้โห
ศูนย์หายดี
ศูนย์ห้า
ศูนย์หายดี
ตรงกับหนุ่มอามฝันพอดีเลยครับ
ท่านผู้ชม
เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้าขอโทษ
ศูนย์ห้า
ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าสองศูนย์คนบอกว่าสองศูนย์สองห้าศูนย์
แมน
เออ
เอาแล้ว
มีสองอีก
คนบอกว่าสองห้าศูนย์ ที่เขาบอกที่รถใช่ไหม
โอ้อึ้งเลยครับท่านผู้ชม
เออ
ท่านผู้ชม
ตรงทุกอย่างที่คิดไว้
ท่านผู้ชมศูนย์ห้าท่านผู้ชม
ตรงกับที่คิดไว้เลย ตรงเลขฝันน้องอามอีก
เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้าครับท่านผู้ชม
คุณรู้ได้ดีเลย อำฝันเขาบอกว่าเขาบอกหาศูนย์หายดี
โอ้โห
นี่เว่าเว่ากันว่าเว่ากันมาทั้งรถเนี่ยนุ่มอามฝันว่า
บอกเลย อำอำเด็ดเนื้อ อำเด็ดเนื้อเด็ดเลือด
ปู่ขุนหาญมาบอกศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ครับท่านผู้ชม
ตรงกับฝันเลย
ตรงกับฝันเลย
ผมกับฝันเลยท่านผู้ชม
อืม
เจ็ดเก้าสองกับศูนย์ห้าครับผม
เลขสวย
รถประทัดประทัดป้องผู้ชายคือถึงทึ่งตาม
ปังแท้ต้องอามเพราะว่าปูพักกองประทัดตกจากตักเล่าอ่ะ
ไม่บอก
อืม
บอกให้ศูนย์หายดี
เราพักให้เลยนะคิดว่าวันนี้ปังแท้เพราะแต่เราไม่โยนให้หรอกประทัดอ่ะ
เรียกประทัด
เพราะว่า
แต่เมื่อเหลียวหลังคาดังเป้งเนาะ
พอพอพอฝันวายฝันวายเป็นได้เนื้อได้เลือดแล้วก็ของห้องไห้
อืม
แล้วก็
โอ้โห
ผู้เฒ่ามาบอกว่าศูนย์หาหาศูนย์ตัวเดียว
ไอ้ไม่ไก่ทายนั่นแน่
เป็นวัง
เออนั่นแหละคิด
แน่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 
ศูนย์หาท่านผู้ชม
เออเป็นงูเลย
ปังแท้ครับท่านผู้ชม
เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้า
ไอ้ ไอ้ยาปากให้ทายนั่นแน่
ไอ้เอามาวางที่เอาเอาให้ดี
เออเอามาพี่ใช่ใช่ไม่ยืนอยู่นี่ก็ได้
นี่นี่เรามาพี่เลยพี่วางเอาเลยวางเอาเลย อ่ะนี่ดู
ทำไป
นี่คุณ
ไอ้ไม่ใช่อยู่นี่แน่ว่าตก
เอาให้เราถ่ายจังหน่อยนะใช่
อ่ะ
ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวยังมาลวด
เลยแล้ว
อ่ะมาลวด
ปล่อยใจว่าเขา
ครับ เอฟซีมันอยากได้ถูกนะเห็นครับ
ง่ายล่ะ
มันอดมาได้ครับที่อยากจะเห็นเลขหางประทัด
ท่านผู้ชมตรงที่ฝันเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ในงวดนี้
ตรงที่ฝันเลยนะเอาพี่ ตรงเป๊ะเลย
ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม
บอกว่า
กูแล้วมาบอกอีก
บอกว่าได้เนื้อได้เลือดแล้วประทัดล้นนะ
กูแล้วมาบอกอีก
ที่ประทัดล้นนะท่านผู้ชม
นี่แหละก็เอิญนิมิตสวรรค์ฝันเห็นเลขเด็ดแล้วก็ตรงกับฝันอีกต่างหาก
อืม นี่ครับท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มฝันฝันว่าปู่ขุนหาญไปบอกศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออเพิ่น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 บอกศูนย์หาศูนย์เลยเด้
เนี่ยนั่งรถมานำกันนี่ยังคุยกันมานำทางเลยครับ
ยังคุยกับมันนำทางอยู่
แล้วบอกบอกคิดว่าสิมาออกอยู่หางประทัดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยศูนย์ห้าครับเจ็ดเก้าสองศูนย์ห้า
ชัดเจนเลยนะครับ
นะครับท่านผู้ชม เป็นฝันที่แม่นมากเลยครับท่านผู้ชม
คนรู้เลยนะคนคนรู้อีเลย
อืม
แต่คนยังบอกว่า
อืม
คนคนยังบอกอยู่ดิแต่ที่เดือด
โอ้ยสวยครับท่านผู้ชมเลย
โอ้ยไปโดดนะ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับกับปู่ขุนหาญปู่คนไหนเนี่ย ตังแท้
ไปถามข้าวถามข้าวด้วยกัน
อ่าวางเลยครับ
ไอ้บ่หวังได้ดอกก็คือว่าคือหายหน้าหายตาไปโดนเนี่ย
ถือกล่องใส่กันเลย
โอ้กับ กับ
ประชันกล่องแล้วตัวเนี่ย
หายหน้าหายตาไปโดนแต่ช่วงนี้
กับท่านผู้ชมไอ้ภารกิจในในครอบครัวยากลำอ่าค้าขายซอยซอยยายต่อยนะครับซอยป้าต่อย
อืม
มื้อนี้ป้าต่อยกับบ่ได้มาเพราะว่าป้าต่อยไป ไปงานอ่าเอาหลานพัดอ่าหลานเขยที่ทางเสลภูมิหมดแล้วครับ
อืม
มันก็ ญาติพี่น้องเพิ่นมามามาส่วนให้ไปผูกแขนนะครับ
อืมครับ
ไอ้ต่อยเราก็ยากทั้งงัวทั้งขายอาหาร
ขายของน้ำอาหารตามสั่งเนาะ
ครับขาย ก็ยากแต่ละมื้อก็สิเตรียมของแล้วก็ประมาณห้าโมงเช้านะครับจังจังได้กินข้าวง่าย
อืม
ก็ ก็ยาก
อืม
บัดนี้ช่วงยามมื้อแลงว่าสิไปถ่ายคลิป
อืม
ครับต้องไปเอาหญ้าให้งัวไปหาหญ้าให้งัว
แมน
ก็เลยคำที่ บัดนี้มาฮอดเฮียนกับเมียลาแล้ว
อ่า อืม
ก็ ก็ต้องขออนุญาต เอฟซีทุกท่านเนาะครับผมก็สิพยายามลงคลิปแต่ว่าอาจสิห่างแน่
ครับผม
ครับแต่ความตั้งใจที่การถ่ายบ่แต่ละงวดก็สิบ่ให้ปล่อยปละละเลยไปนะครับก็สิถ่ายอยู่ครับ
ครับผม ได้ครับ
อาจสิบ่ได้ซุมื้อ
อืม
แต่ปีมาวินเราบอกว่าภารกิจเหมือนเราเป็นนายทหารเป็นรบแถวยูเครนเนาะ
อืมมาก
เอาบ่ว่าบ่ว่าสิส่วนสองสามคนกับเราใช่น้องปาม
ไม่
ครับ
ไป
พอดีผมติดธุระเด้อ
เออ ไปหาเก็บปลอกกระสุนอยู่แถวยูเทียน
<laughs> ฮะโอเคครับผมครับผมนะครับท่านผู้ชมนะก็ได้เห็นแล้วนะครับผมนะมา
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
แล้วนะครับทั้ง ไก่นะครับทั้ง ไอ้ ที่ให้มาแก้บนนะครับไก่สองตัวนะครับผมนะแล้วก็
นี่นะครับท่านผู้ชม
ที่อยู่บนนี้นะครับผมนะต้องขอบคุณมากๆครับ
เลขธูป
อ่าในวันนั้น
นี่กับการ
อ่า
ที่มาจุด
ก็ทำคนเดิมนะครับก็
ขอ โชคกับปู่ขุนหาญในงวด
ไอ้ที่บอกว่า
วันที่หนึ่ง
เลขทูปยังไงเลขทูปใช่ครับศูนย์ศูนย์สี่
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ได้ศูนย์ศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม
สี่ มา
ศูนย์ศูนย์สี่
เจ็ดเก้าสองกับศูนย์ห้าครับตามความฝันที่ฝันจริงๆนะครับ
นะครับอ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ปู่ขุนหาญ
นะครับ
ซึ่งมาไหว้อาหารหวานข้าวให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับนะอ่าก็ต้องขอขอโทษสวัสดีครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมอ่า ของที่เอามาถวายปู่ขุนหาญเนาะครับ ตรงกับเลขธูปด้วยครับนี่ครับท่านผู้ชม ตรงกับเลขธูป เลขธูปศูนย์ศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชมอ่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี จากช่องของอาร์ม นะครับที่ได้ ช่วยกันนะครับร่วมบริจาค อ่าเป็นปัจจัยเป็นเงินทองนะครับมาซื้อ อ่าข้าวของอาหารหวานข้าวนะครับ เป็น หมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นผลไม้ต่างๆนะครับหลากหลายครับทั้งอ่า อ่าของของหวานนะครับของหวานเป็นข้าว ดอกไม้ธูปเทียนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี อ่าทั้งช่องของอาร์ม เป็นอย่างสูงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวย กิจการรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับท่านผู้ชม สำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมกันซื้อของมาเซ่นไหว้มาถวายปู่ขุนหาญในโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยปังกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ